คุณน่ะป๊าดเลยพี่น้องเลย งามเลยจ้าเนี่ยเห็นว่า มันซ้อนได้เนอกคุณน่ะ เข้ามาใกล้ๆโก้เข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆกันนะ นะ ปาโท สวยมาก มาเด้อมาเด้อมาเก็บซอยกันจ้ะนี่ไง ยอดสวยๆเลย กินสดๆอะไรเนี่ย งามๆเลยจ้ะ
ต้นนี้ก็ได้ถ้วยแล้วมั้งนี่ ใช้มันกัน
นี่
อ๋อ
นะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าคลิปนี้เด้อค่ะพี่น้องหนูจะพาพี่น้องมาเก็บผักหวานเด้อจ้า มาค่ะเก็บผักหวานนำกันเด้อจ้าพี่น้อง มาเก็บกับยายแก้วจ้าพี่น้องเจ้าของสวนเด้อค่ะนี่แหละค่ะผู้ปลูกผักหวานไหมค่ะพี่น้อง ไปเก็บนำกันจ้า ผักหวานยอดงามงามพี่น้อง มาเด้อยื่นมือมาเก็บนำกันค่ะ ยอดอวบๆเลย คุณยายแก้วอันมีออเดอร์เขามาค่ะพี่น้อง เลยต้องฟ้าวเก็บจ้ะ อันนี้นุชคืออยากกินแกงผักหวานไหมคะ เลยต้องมาเก็บเองเลย ยื่นมือเข้ามาได้พี่น้องเนาะ นี่แต่ยอดงามๆ ผักหวานสวน ยอดงามๆเลยค่ะ คุณนะ ช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นผักหวานเนาะจ้ะพี่น้อง แกงใส่ไข่มดแดง แซ่บเลยได้เนี่ย ยอดงามเลย กว่าจะเก็บได้เป็นโลก็ใส่เวลาหลายเติบด้วยจ้ะ อันนี้มื้อนี้เฮาเอาพ่อแกงค่ะ แล้วค่ะบางคุณยายเก็บจ้ะที่นี่ เดี๋ยวเนาะคุณยายเก็บได้หลายไปเนาะ นี่เด้อค่ะคุณยายคนเก็บ อันนี้นุชกับโก้จ้ะอุดหนุนนะจ้ะอุดหนุนคุณยายด้วยค่ะนี่
จองไว้แล้วเด้อครับถุงนี้
จองไว้แล้วจ้ะ ตอนเช้าคุณยายเพิ่นเก็บไปแล้วค่ะรอบหนึ่งพี่น้อง สั่งคุณยาย2 กิโลค่ะย่านมันคำก่อนจ้ะพี่น้องก็เลยต้อง มาเก็บซอยคุณยายไหมค่ะ ซอยกันเก็บ
คุณ
โอ้ จองมันลงมาพี่น้อง มาเด้อมาเก็บผักหวานน้ำกัน โอ้คุณนะ ผักหวานยอดงามๆเลย พี่น้องเคยกินบ่น้อนี่ผักหวานจ้าอู้ยอดคือปวกตะโกงเนี่ย นะ โอ้ยในพี่น้องเนี่ยอวบๆเลยจ้ะ เห็นไหมค่ะ อวบเลย เห็นไหมค่ะ เก็บเอายอดอ่อนๆด้วยค่ะไปแกงกิน กลัวจะหอดโลก็ใส่เวลาหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่แต่ว่ามันแพงเด้อค่ะผักหวานนี่ กินแล้วอร่อย โอ้จุ่มบางไงเลยก็นะ หมดเอาเลยจังนะ มาเด้อถือกระตาหน่อยเขามาเก็บน้ำกันค่ะ หลายต้นอยู่จ้ะ ห่อไข่มดแดงมาแกงใส่ผักหวานเด้อจ้านี่ เก็บซอยกันค่ะ สดๆจากสวนเลยนะเนี่ย โอ้ กำลังปรุง นี่ค่ะพี่น้อง คนเก็บกับเหงื่อแตกแล้วค่ะ <laughs> แดดฮ้อนบักคักเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ แดดเปรี้ยงๆเลยจ้ะ เก็บผักหวาน ฮ้อน โอ้ คุณน่ะป๊าดนี่พี่น้องเลย งามเลยจ้าเนี่ยเห็นว่า มันซ้อนได้นอกคุณน่ะ เข้ามาใกล้ๆโก้เข้ามาใกล้ๆมาใกล้ๆกันนะ ปาทู สวยมาก มาเด้อมาเด้อมาเก็บซอยกันจ้ะนี่ไง ยอดสวยๆเลย กินสดๆอะไรเนี่ย งามๆเลยจ้ะ
ต้นนี้ก็ได้ถ้วยแล้วมั้งนี่ ใส่มันกัน
นี่
โอ้
เห็นไหมคะ นี่พี่น้องเลยมันซ้อนเถอะจ้าพุ่นนะ มีแต่ยอดงามๆค่ะ มีทางเลือกกินเลยจ้ะเนี่ย FC ท่านใดที่รับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามคลิปนุชโก้นี่เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมจ้ะพี่น้องรับชมกันนั่น จักจะบอกอย่างไรพี่น้องนุชก็ลืมคือกัน รับชมแล้วก็ฝากกดติดตามนี่เด้อจ้า กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชกับโก้ ให้ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อจ้าพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วค่ะ บางเดือน2 เดือนแล้วพี่น้อง พากันอยากเวียกอยากงานจะพากันตัดขา เลย บ่ได้มาอัดคลิปให้พี่น้องได้รับชมเนาะ ช่วงผักหวานออกก็เลยต้องส่วนกันมาเก็บผักหวานจ้ะ ช่วงนี้ผักหวานออก ผักหวานกับมดแดงไข่เนาะ ไปแกงใส่กัน กูจะได้โลนึงก็ใส่เวลาโดนเติบเด้อจ้าเน คุณยายแก้ว มาเก็บล่วงหน้านุชกับโกแล้วจ้ะเพราะว่าโทรมาสั่งเพิ่นพี่น้อง ให้คุณยายเก็บไว้ทาแล้ว ใครแต่ว่าต้นบ่สูงนะโกเก็บง่าย อ้อแดดบดแล้วใครแน่อยู่ สวยแท้ FC ก็จะสงสัยเนาะจ้าว่าเป็นอย่างหนดโกคือบ่สัมผัสคุณยายเนาะ คุณยายเพิ่นจะบ่มีเสียงไหมค่ะพี่น้องแต่ว่าหูเพิ่นจะได้ยินชัดเจนเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นเว้าบ่ได้มาจ้าก็เลยบ่ได้สัมผัสคุณยาย คุณตาเพิ่นกะติดลูกค้าอยู่หน้าสวนเนาะ มีอันลูกค้าทางอื่นมาแวะเวียนชมอันสวนของคุณตา ก็เลยบ่ได้เข้ามาเก็บผักหวานน้ำกันเนาะจ้า โก้นี่เจ้ เอาพอสำนีก็เนาะเกินเนาะโก้เนาะ มาเมืองก่อนค่ะเมื่อเก็บได้ซ้ำใดจ้านี่ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะไปเก็บผักหวานซอยคุณยายก่อนเด้อจ้าฝากไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวจ้าไปปิดกล่องกับอันคุณยายแก้วค่ะพี่น้องไปค่ะตามมาค่ะ ไปมองก่อนจ้าว่าคุณยายเพิ่นเก็บหลายๆซ้ำใดแล้ว คุณยายได้เยอะหรือยังเนาะ ต้นนี้ก็พักคากันโก งามแต่ค่ะนะ
อืม ไปบ๊ายบาย
ไหนเนาะคุณยาย นี่ นะคุณยายปิดกล่องน้ำกันนะ
นี่เลย
นี่ค่ะคุณยายเก็บอันนี้นุชซื้อนะคะนี่อันนี้นุชเก็บจ้าพี่น้อง นี่ เดี๋ยวอันปิดกล่องแล้วนุชจะเก็บต่อจ้าพี่น้องยังบ่พออยู่ค่ะจะเอาเมื่ออีกหลายอยู่จ้าพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ นุชกะขอฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมด้วยจ้าพี่น้องผู้ใดอยากกินผักหวานกะติดต่อผ่านนุชโก้ได้เด้อจ้ามาอุดหนุนคุณยายแก้วนะคะพี่น้องเจ้าของสวนเด้อค่ะนี่ผู้นี้คือเจ้าของสวนแหละกะคนที่ปลูกผักหวานค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นุชกะฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะกับการเก็บผักหวานเด้อจ้าพี่น้อง ค่อยพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณมากๆค่ะคุณยาย